โอเคโอเคสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะฮะพวกผมว่างว่าง <laughs> เดี๋ยวจะมาแกล้ง
เมากัญชาด้วยไอ้เหี้ย
มา <laughs>
<laughs>
คือแบบว่าคนที่มันอยู่ในฮอเนี่ยคือมันตื่นตี 5มานั่งเล่นอาม่าแล้ว ง่วงไงไปหลับกันใช่ไหมครับ ตอนนี้นี่5:30แล้วเดี๋ยวผมว่างๆกันจะแกล้งเขากันนะ
เออ
เย็นแม่หลอนกัญชาว่ะพี่
ไป ไปไหนเดี๋ยวเราจะพาเขาไปไหนอะ
ไปขาย
ไป
เดี๋ยวเราจะพาเนี่ยคือในฮอลเนี่ยมันอยู่เต็มเลยคือมันอยู่คนเดียวมีชุดเรเบลเต็มเดี๋ยวเราจะทำการแกล้งโดยที่ว่า
เออ
เราเนี่ยจะขับฮอไปส่งตำรวจ
เอาโอเค
น้ำมันก็จะโดนตำรวจจับ
เออ อ่ะไป
เดี๋ยวพวกโอเคไป
งัด
ต้องงัด
ไอ้ลองแกล้งเช็คลองแกล้งเช็คถามดิว่ามันตื่นยัง
<laughs> วิ่งกันโคตรฮาเลยถ้าวิ่งอะ
Hello my friend Hello my friend ตื่นยังวัยรุ่น
เฮ้ยเงียบเว้ยเงียบ
เงียบว่ะ เงียบว่ะ
เฮ้ยเสร็จพี่
งัดงัด <laughs> โอ้โหปั๊มเลย
งัดนะทำการงัดแล้วนะ
กันแล้ว
งัดแล้วงัดแล้ว
งัดอยู่งัดอยู่งัดอยู่ เอ้างัดสองคนเลยเหรอ งัดไปงัดไป
เดี๋ยวผมขับฮอให้เดี๋ยวผมขับให้
ใครจะเป็นคนขับพอโอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวรอดู
เอาไปส่งสอนอเทอาเทล่านะ
เดี๋ยวผมไปติดต่อตำรวจก่อน
คือดูนะฮะคือยุดชุดเต็มยศเลยครับเลเบลมีเกาะมีอะไรครบเลยฮะชุดไพลอตปะเนี่ยพี่ใช่ไหม
ได้
โอ้โห หลายแสนนะเนี่ย
เรียบร้อย
ร้อยเรียบร้อย
ตื่นไหมเนี่ยตื่นไหมเนี่ย
เรียบร้อยเฮ้ย
ตื่นไหมเนี่ย
ตื่นปะวะไม่ตื่น
เงียบเงียบเงียบ
เงียบว่ะ
เอาขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
ตัด ขึ้นดิรออะไรครับ
ขึ้นหอ
โอ้โห
เรียบร้อย
เต็มชุดเต็มชุดเลย
โอ้โห
ไปใครขี่อะ
โอ้โหแล้วดูแต่ละคนแต่งด้วย
เสียงเสียง
เฮ้ยสวัสดีครับคุณมาทำอะไรอยู่ในหอคนเดียวครับ
เดี๋ยวผมติดต่อตำรวจเรียบร้อยแล้วพี่พร้อมพร้อม
จัดไปจัดไป
ไป
ไปเร็วเร็ว เย็ดแม่แม่งเมากัญชาว่ะ
โอ้โหควันแม่งขโมงเลยเนาะ
<laughs>
พี่ดูดดูดดูดบีดไปเลยเปล่า
เนี่ยดูผมกดใช้แล้วเนี่ยวีดอะ
น่าเราจะ น่าเราจะพกมาอีกเนาะแบบใกล้ถึงแล้วก็ดู
โอ้โหจอมัวฮะตอนนี้ หอก็หลายหอลำนี้ก็หลายบาทเหมือนกันนะเนี่ย
5 ล้านฮะ
<laughs> หมดตัว
6 ล้าน
ไหนผมขอดูหนังหน้ามันหน่อยพี่ดูดิมันไว้ขับเหรอ
ไม่รู้ใครขับ
แล้วไว้อยู่ตรงไหนของฮอ
เอ็มขับเอ็มขับเอ็มขับ
เหมือนอยู่หลังหลังสุดหลังสุด
ดูหน้ามันดูหน้า
พี่ดึงเขาลงมาห้องเหรอเนี่ย
ฮัลโหล my friend
เอ้ย
อ้าวพี่สงสัยหลับจริงเหรอพี่
หลับหลับหลับเป็นตายอ่ะ
โอ้โหภาพมัว <laughs> ถึงแล้ว
ถึง
ถึง
เรียบร้อย
แล้ว
แล้ว
เจ้าตัวตื่นมาอยู่ในคุกอะไรอย่างงี้งงปะวะ เฮ้ย
ตำรวจมาแล้ว
เอ้ยพี่ ถ้าเกิดถ้าเกิด
อุ้ย ภาพ ภาพตำรวจนี่มัวเลยอะ
ถ้าเกิดผมนับ ถ้าเกิดผมนับดูนะวันนี้ผมเอาฮอโมฮอคมาขาย3 คันมัน
เฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมา ไอ้ตำรวจอยู่ข้างล่าง
มา
มารอแล้วมารอแล้ว
เรียบร้อย
บอกพี่เดี๋ยวตำรวจขอสักชั่วโมงนึงนะพี่รอตื่นรอตื่น
มาเข้าแถวเรียงเข้าแถวเรียง
โอ้ยผมนี่หน้าเมาเลยอะหน้าผมเนี่ย
บอกว่าผม
<laughs> คุณตำรวจ
ดูในฮอบอกมาดูในฮอ
คุณตำรวจ เด้งออกมาจากฮอเลยคุณตำรวจ เด้งออกมาเลย
ดันมาลงแล้ว
เด้งมาเลย
<laughs>
<laughs> โอ้โห
โอ้โห
เต็มสูตร เอาเลยคุณตำรวจต่อขอชั่วโมงหนึ่ง
เออ
นี่คุณตำรวจ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป
ผมพาโจรมาส่งเลยนะเนี่ย
ทำอะไรครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ทำอะไรครับเนี่ย
แกล้งเพื่อน
เซิร์ฟจะรีแล้วไม่ใช่เหรอครับ
พาโจรมาส่งตำรวจ
แจ้ง
ไม่เราให้เขา impound เฉยเราให้เขา impound
อิม
แล้วจับไอ้นี่ไป
พาวไว้เฉย คุณตำรวจคุณตำรวจ อิมพาวไว้เฉยแต่ว่าจับคนนี้ใส่ชุดเลเบลอ่ะคุณตำรวจ
impound นั่นแหละผมแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนเฉย
อ๋อ
impound ให้หน่อย impound กลับให้หน่อยแล้วก็จับคน
เฮ้ยตำรวจไปทำลายแล้วชิบหาย
เอ้ยไม่เอาจริงว่ะไอ้สัตว์ ตอนนี้
เรียบร้อย
ทำคลิปตำรวจเอาไว้ทำคลิป
ตอนนี้ฮอก็ได้จากไปแล้วนะครับ
พออะไรครับเนี่ย
ไปแล้วครับ4 ล้าน 5
พออะไรครับ
ไปแล้ว
แล้วเขาจะใช้คืนไหมครับ
แล้วทำไมมันไม่จับเข้าคุกก่อนนะ
เฮ้ยพี่ตำรวจมาอีกคนหนึ่งไหนเห็นมั้ยน่ะ
ปล่อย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 
มันหลับผมพี่
คุณตำรวจ คุณตำรวจเนี่ย
เฮ้ยตะเบ๊ดิเฮ้ยมาใครค้างมาใครค้าง
คุณ ทำไมใครค้างอ่ะ RKK คอเกต ตะเบะยังไงอะพี่
ขอขวดกดขอขวด
ยังไม่ เนี่ยคุณตำรวจเต็มชุดเลยเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งตำรวจชั่วโมงหนึ่ง
ยัง
<laughs>
ตื่นมาเมื่อตี 5แหกขี้ตามาเล่น
อ้าวแล้วใครที่ไปติดคุกอะครับ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ <laughs> จับไปเลยตำรวจชั่วโมงหนึ่ง
แจกแบบเด็กเลย
ตำรวจแม่งงงเอ้ยพี่เจเอ็มทำไรอ่ะ
โมกโมกโมก
<laughs>
โมกุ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 
เรียบร้อยไหม
ตำรวจแม่งยังไม่กล้าจับอ่ะคิดดูขนา
เออดูคุณตำรวจไม่กลัวอะไรมันอ่ะเนี่ยถ้า
ดแต่งมาเต็มเต็มอ่ะตำรวจยังไม่กล้าจับอ่ะ
อันนี้คือถ้าเขาเอาฮอมาให้เนี่ยจะยังไม่จับนะครับ แต่เนี่ย ผมให้เวลา5 นาทีไม่ออกจาก safe zone ที่โดนจับนะครับ แต่5 นาทีมันจะไม่พอ
<laughs>
ตำรวจบอก5 นาทีไม่พอ
ห้านาทีไม่พอ
พูดทำไมเราโก้เดี๋ยวก็โดนยกแก๊งหรอก
ไปไป
<laughs> รอเวลา
Left your channel.
โอ้โหเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า <laughs> โดนแล้ว
อ๋อ นึกว่ามาแล้ว
ตำรวจจะโดนกี่ชั่วโมงครับอย่างเงี้ย โอ้โหผม นี่ผมยินยอมผมอัดคลิปอยู่ผมอัดคลิปอยู่ เข้าคุกเลยเข้าคุกเลย ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย เขาเคารพหน่อยเขาเคารพ
คุณมีความกล้าหาญแล้วผมต้อง ยกย่อง
เฮ้ยมาถ่ายรูปใหม่ถ่ายรูปใหม่ถ่ายรูปใหม่
เดี๋ยวผมอัดเดี๋ยวผมทาย
เคารพมาเคารพ เคารพเคารพเคารพ
<laughs> เรียบร้อย
ตำรวจ
โอ้มันมาแล้ว
เอาใหม่บ้างเอาใหม่บ้าง คุณต่อให้ผม5เสาไฟถ้าคุณจับได้คุณก็ปรับไปเลยเอาบ้าเอาบ้า ก็คุณอยู่ตรงนั้นผมอยู่ตรงเนี้ย
ตำรวจต้องนับอ่ะ
คุณจะใช้รถก็ได้ คุณจะใช้รถก็ได้แล้วแต่คุณ
โอ้โห
5 นาทีนะผมจะอยู่ในอาทิล่า5นาทีนะโอเคป่ะ5นาทีถ้าคุณหาพวกผมไม่เจอ5นาทีผมจะเอาเบ้ากลับโอเคป่ะ
ให้ผมซ่อนแอบอ่ะ
ค่าหัวพวกคุณ แก๊งสรุปรวมกัน 700,000 750,000ครับ
ไปผมต่อให้
โอเคครับถ้าจับนี่ตำรวจให้รวย
ต่อให้ห้าเสาไฟไปแล้วคุณก็หากันเอาเองโอเคนะ
<laughs> คุณตำรวจ
พอพวกผมวิ่ง พวกคุณก็เริ่มจับได้เลย
คุณตำรวจแอบด้วยปิดตาด้วย
ไปนู่นเลยไปไหนไปนู่นเลย
ปิด คุณตำรวจปิดตาด้วยปิดตาด้วย ปิดตาปิดตาด้วยนะปิดตาด้วยนะ
เฮ้ยโห
โอ้คุณตำรวจ
วิ่ง
เฮ้ย
เรียบร้อย
โดนดิโดนดิ ไอ้กูโดนคนแรกเลย
ช่วยด้วย
ไปแล้ว
ไอ้ก้อนโดนคนแรก
ไปแล้ว
เราเองนะเว้ย5 นาที5 นาทีจับไว้
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมผมค้างวะ
แม่งทางตันมาอินเด็ก อินเด็กวิ่งก้มหน้ามาเลย
เอ้ยวิ่งก้มหน้า
อินเด็กเร็วเร็วเร็ว ไปไหนดีวะ
ดีๆผมก็หลุดเกมอ่ะ
เจมโดนยิงว่ะ
เร็วเร็วซ่อนซ่อน อินเด็กมาด้วยกันมาด้วยกัน เร็วเร็ว แม่งวิ่งตลกชิบเป่งเลย
ดูท่าวิ่ง
เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่องด้วยเจอกล่อง
ไหน
ถ้าวิ่งเข้าหา
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าคิงคอง
เจมโดนตำรวจยิงว่ะเลือดเหลือ70วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
เร็วเร็ววินเด็กผมอยู่บนแล้วนะ
เฮ้ยอยู่หาห้องแอบหาห้องแอบไว้แอบดู
เฮ้ยระเบียงเลยเหรอ มอบมอบมอบ มีกล้องด้วยเหรอ
เปิดแม่งยิงอย่างไกล
แม่งแบบแม่งยังไม่ทันเริ่มเลยแม่งสาดก่อนเลย
เฮ้ยผมใส่ข้อหนึ่งว่ะก็คือผมอยู่ข้างหลังกลุ่มเลยทำไมผมยังโดนยิงเนี่ย ผมอยู่หลังเลยนะ ทุกคนอยู่ข้างหน้าไม่โดนอะไรเลย ตัวสาดฝืนมาเลย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยคุณไว้ขึ้นหลังคาปะขึ้นหลังคากัน
ขึ้นยังไงขึ้นยังไง
มีบันไดอยู่ขึ้นหลังคากันปะ
ดูอินเด็กวิ่ง อินเด็กวิ่งโคตรห่า ถ้าวิ่งแม่งโคตรห่าเลย
บันไดอยู่ไหนวะ
นอกเวียงนอกอะไรข้างนอก
ข้างนอกฝั่งนู้นใช่ไหม
มีตำรวจมาที่หมาย
ตำรวจวิ่งหานะ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ได้
ขึ้นไงวะ
เร็ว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  ตำรวจอยู่ไหนวะตำรวจอยู่ไหนวะ
ได้พี่
ชิบหายละ
อยู่ตรงกลางเมืองเลยตำรวจอ่ะ
โอ้ยเรารอดแล้วไว้
รอดรอดรอด
เห็นเจมอยู่บนหลังคาไหม
วิ่งเข้าไปไปไป
เนี่ยตรงเจมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ท้ายโดนจับ
ดูท่าวิ่งผมดิ
ไป
แอบ
เอาเร็วเร็วเฮ้ยทำไมอ่ะ ถ้าสองกล้องไม่โคตรจี้เลยพี่
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
ใครมีคนแอบตรงนู้นเห็นไหม
ไหน
นี่หน้ามือเราเนี่ยตรงหน้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แม่งนั่งยองๆ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เด็กสองข้างบนเนี่ยเงยหน้าข้างบนเนี่ยสองกล้องแล้วเงยหน้า
วิ่งไปแล้ว
แล้วดำๆด้วยนะ
Hello my friend
ไป
ไป
ปากตายเฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาตำรวจขับมาแล้วบึง ตำรวจมาแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยตำรวจมาฮอด้วยว่ะฮอด้วยว่ะ
ใช่ปะวะใช่ปะวะ
ฮอบนหัว
ไอ้สัตว์กูแดกเลยกูรอเลย
เฮ้ยขออันนึงขออันนึง
เจมขวามือ
ขออันนึงขออันนึง หลบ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 ขออันนึงขออันนึง
เฮ้ยฮอตำรวจ
แดกล้อ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยตำรวจไปหนึ่งไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอินเด็กลงจอดอ่ะ โอ้โหแม่งเปิดวอลเลย
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ตกบ้านตายเลย
เดี๋ยวย่องย่องดิ ย่อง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 
ย่องมาอีกแล้วซ้ายมือ
เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจไม่ได้เร็วเร็ว เฮ้ยตำรวจมาแล้วลงรถแล้ว
เขาไม่เห็นเราเว้ยเขาไม่เห็นเรา
เร็ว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  ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
ข้ามกำแพงข้ามกำแพง
ไปไหนแล้ววะ
ข้ามกำแพงวิ่งมาวิ่งมา
ตำรวจหาย
ตำรวจหา
วิ่งมามันอยู่ฝั่งนู้น
เนี่ยอยู่ศพผมเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะเฮ้ยอินเด็กขับรถตำรวจไหม
ขับมา
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ขับคอนไบค์หนีก็ล่ะ
พอดีมีพระรามพี่อะไรพอดี
เดี๋ยวกระลาดอยู่ไหนวะวิ่งไปกระลาดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อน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 
วิ่งไปกระลาดวิ่งไปกระลาด กูพาขี่คอนไบค์ไปแล้ว
ตำรวจแม่งหามาเร็วเร็ว
เฮ้ยมาบนบ้านนี่มาบนบ้านนี่เฮ้ยกูจะตกเปล่าวะ
อุ้ยเกือบแล้วพี่
กูตาย
เรียบร้อย
ไม่บนหลังคาเลย
เอ้าเสก regroup อะไรล่ะ
เสกมันตายได้เหรอวะเสกอ่ะ
อาหารหมดตายว่าในคุก
เอาคอร์ดไปนะคอร์ดไปวิ่งรอบเมือง
เออไว้ขี่ป่ะไว้
ได้ เอาจริงเหรอ
ไว้ขี่เดี๋ยวผมล็อกให้
มา
เร็ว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  อะไรคอร์ดไปตอนสอง
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยใครมาได้ เอาพวกออกจากคุกก็ได้
ไอ้โค้ด
เขาเกต ตำรวจอยู่ไหนวะ
บีบแต่ด้วยนะเจอแบบบีบแต่นี่
ใครเดินมาได้ เดินโคตรสบายใจเลย
อยู่นู่นน่ะตำรวจข้างหลังเราอะ
อันนี้ไงบอกหวออยู่
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูรถก่อนได้ไหมกูจะขโมยรถมัน แป๊บนะแป๊บนะ ดูดิแต่ละคนเดินสบายใจเลย
เร็วเร็วเร็ว ขับได้บอกด้วยนะ ตำรวจมา
ขับไม่ได้
อะไร
โอ้ย โดน
ใครโดนช็อตวะ
แม่งวิ่งอยู่ข้างหลัง
กูโดนเลย
สอง
ใครขี่คอสไบค์อยู่อะ
ผม
มาหาหน่อย
โค้ด ครับตำรวจออกมามอบตัวหน่อย
มอบตัว
มึงโดนจับแล้วมึงเน็ตหลุดอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยว
ตำรวจอยู่ไหนวะ
โดนแบนนะเว้ย
น่าสงสารเลย
ตำรวจอยู่ไหนวะ
อยู่โรงพักอยู่โรงพักโค้ด วิ่งมาวิ่งแล้วพอมันแค่มาจับโค้ด
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโรงพักไหน
อยู่โรงพัก
เราไปขี่แถวโรงพักดู
เออได้เดี๋ยว แม่งมีเอ็ดเฮ้ยตำรวจปะนะตำรวจปะนะใครวะนะใครวะนะ ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ใครวิ่งอยู่วะ โกด
ไอ้นี่เลย
เรายังไม่โดนเรายังไม่โดน
เราไปมอบตัว
ไอเสกมากูมาอยู่นี่ได้ไงวะ
ตำรวจอยู่ไหน
พี่โดนแล้วคุณตำรวจทำไมโหดจัง โอ้
เกตโดนที่นี่ค่ะ
มันคุมเองมันคุมอยู่เนี่ยอยู่คุกอ่ะ
อ้าว จานต่อเราไปเยี่ยมคุกกันหน่อยดีกว่ามั้งจานต่อ
ไม่เขาไปดักยิงคุกยิงให้พวกเราเปล่า
ตำรวจยิงคุก
ตำรวจยิงคุกอะไรอ่ะไอ้เหี้ยฮาวเวิร์ด
อะไรคุณตำรวจ ขอบคุณมากคุณตำรวจ แม่งโดน10
แม่งหายหมดแล้วแม่งหายหมดละแม่งหายหมดละ